กั้นรถไฟมันเสียครับทุกคนมันเสียมาหลายวันแล้วนะ นี่ แล้วเขาก็จอดรอกัน คุณลุงครับ ไอเนี้ย
ไปได้เปล่า
ไอเนี้ยมันเสีย
เออ
เสียมาสามวันแล้ว
ออกไปได้นะ
ไปได้ ลุงดูตรงนั้นนะ มันจะมีไอหลอดไฟอะเห็นนะ
ตรงอันไหนบนเหรอ
ไอสีขาวๆอะ
เหรอ
ระวังที่เขาเขียนว่าระวังรถไฟ สัญญาณขัดข้องหากหลอดไฟนี้ดับ
อันนี้มันเสียไง
แสดงว่ามันเสีย
โอเค
มันเสียมาสามวันแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับ ตรงแถวแถวเอ่อ แยกที่เลยสถานีลูกแกท่ามะกากาญจนบุรีนะมานิดนึงนะ อืม สถานีรถไฟอยู่ประมาณไม่เกินกิโลอ่ะ เสียมาสามวันแล้วครับ วันก่อนเคยโทรไป แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่เขานะ แต่เดี๋ยวเขาจะลองประสานให้ ก็ไม่รู้ว่าเขาประสานกันไปถึงไหนแล้วเนาะ โอเคครับ เขาเขาก็พูดถูกของเขาเนาะ ไม่ใช่หน้าที่เขา